นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องตอนนี้รู้สึกเหงา แล้วเพื่อนก็เปลี่ยนไปไม่สนใจเราแต่สนใจที่จะอยู่กับแฟน มีคนมาปรึกษาว่าตอนนี้ใช้ชีวิตแบบคนเดียวจริงๆแล้วอยากชวนคุยเรื่องที่กำลังอินกับใครแต่พอหันไปทางไหนก็ไม่มีเพื่อนให้พูดคุยด้วยเลยหรือจริงๆก็มีบ้างแต่เพื่อนของเราเหมือนว่าเขาไม่คิดถึงเราเลยต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตคือเรารู้สึกโดดเดี่ยวมากตอนนี้แต่ก่อนถ้าเหงาก็จะบอกเลยว่ารู้สึกเหงา ชวนไปเที่ยวกันเราก็อาสาไปรับเพื่อนแถมค่าน้ำมันก็ออกเองหมดด้วยแค่ตอนนี้รู้สึกว่าอยากอยู่กับเพื่อนจริงๆแต่พอเพื่อนมีแฟนก็กลับกลายเป็นว่าเพื่อนจะลืมเราไปแล้วผมว่ามีผู้คนมากมายเจอเรื่องราวเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน แล้วแน่นอนว่าทุกคนมีโอกาสประสบพบเจอเหตุการณ์เหล่านี้ได้ทั้งหมดทั้งมวลเลยไม่มีข้อยกเว้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้ก่อนนั่นก็คือลองแยกประเด็นเรื่องนี้ออกเป็น2สิ่งนั่นก็คือความเหงากับความรู้สึกที่เราอยู่ในบริบทใด ผมว่าข้อหนึ่งเนี่ยก็คือความเหงาเราทุกคนมีความเหงาอยู่แล้วเป็นทุนเดิมความเหงานี้จะเข้ามาเยือนต่อเมื่อเราไม่มีใครมันจะเข้ามาก็ต่อเมื่อเรารู้สึกว่าเราไม่มีเรื่องอะไรที่หนักอกหนักใจให้เราคุ้นคิดถึงมันเราก็จึงเกิดความรู้สึกเหงาขึ้นมาแน่นอนแล้วข้อที่2เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้เลยแต่ละบริบทแต่ละวัยแต่ละช่วงชีวิตเราไม่สามารถที่จะบอกว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวกับเพื่อนได้เหมือนเดิมวันนี้เราจะไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้เหมือนตอนเด็กๆยิ่งเราโตมากขึ้นยิ่งเราอายุมากขึ้นเราจะไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างสิ่งที่ควรจะเป็นแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสิ่งที่เราตั้งใจไว้ขอแค่เพียงอดทนขอให้เพียงเราเข้าใจว่าวันนี้ไม่ใช่วันของเราทั้งหมดแต่มันเป็นวันที่เราต้องเรียนรู้ที่จะบ่มเพาะตัวเองบ้างอดทนอดกลั้นในสิ่งที่เราควรทำในวันนี้และพรุ่งนี้จะดีขึ้นเองผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าการใช้ชีวิตคนเดียวในช่วงวัยหนึ่งของชีวิตเป็นเรื่องปกติสามัญเพราะว่าทุกคนมีภารกิจที่ต้องดำเนินต่อไป ถ้าเกิดสมมุติเรามานั่งเช็คลิสต์กันจริงๆว่าในการที่เราจะมีชีวิตอยู่คนเดียวเนี่ยหรือใช้ชีวิตคนเดียวจริงๆมันมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ของชีวิตผมเชื่อว่ายิ่งยุคสมัยนี้เราจะยิ่งกระเถิบเรื่องนี้ออกไปเยอะมากๆเลยนั่นหมายความว่าเด็กยุคใหม่มีโอกาสที่เขาจะใช้ชีวิตคนเดียวมากขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าเป็นรูปแบบสังคมรูปแบบการใช้ชีวิตสื่อโซเชียลต่างๆที่เขาพยายามจะดึงเวลาของเรายิ่งเขาดึงเวลาของเรามากเท่าไหร่เวลาของเราที่จะคุ้นคิดขบคิดตั้งคำถามว่าชีวิตนั้นก็จะถูกลดทอนไปอย่างมหาศาลเลยนี่ยังเป็นภาพสะท้อนของ ระบบทุนนิยมระบบการเงินของเราที่แน่นอนเราต้องการที่จะหาเงินหาทองกันให้ควักเลยมันก็จึงเป็นเหตุผลว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นเราไม่ได้ควบคุมตัวเองทั้งหมด 100% เรากำลังถูกชักจูงถูกชักนำหรือถูกบางสิ่งบางอย่างที่เชฟเราให้เรามีนิสัยแบบนั้นแบบนี้รวมถึงพ่อแม่ของเราเนี่ยเขาก็พยายามสั่งสอนเราในรูปแบบของเขาเขาพยายามจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของลูกของเขาเองเพื่อให้ได้ดั่งสิ่งที่เขาต้องการในวัยเด็กแต่แน่นอนว่าทุกอย่างกำลังถูกเชฟกำลังถูกดัดแปลงไปยังจุดที่ใช่มากที่สุดและจุดที่ใช่นี้มันไม่ได้หมายความว่าเราจะใช่กับความรู้สึกของเราแต่มันใช่กับเหตุการณ์มันตรงกับสิ่งที่สภาพแวดล้อมนั้นกำลังหล่อหลอมให้คนคนหนึ่งนั้นมีความคิดความอ่านและการตีความนั้นอย่างไรซึ่งเราไม่สามารถที่จะห้ามกระแสนี้ได้เลยนี่คือกระแสหลักของโลกและเราทุกคนจะต้องเรียนรู้จะติดตามไป จากวัยเรียนสู่วัยทำงานการเปลี่ยนผ่านทำให้เราเข้าใจได้ว่าไม่มีอะไรคงทนถาวร เมื่อถึงเวลาหนึ่งทุกสิ่งย่อมพบเพื่อเพียงผ่านถ้าสมมติเราทุกคนสามารถเลือกสิ่งหนึ่งในชีวิตได้เราจะเลือกสิ่งใดผมมีความคิดขึ้นมาว่าสิ่งสิ่งหนึ่งในชีวิตเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยไม่ว่าเป็น 1. เวลา 2. สุขภาพ 3. ความรัก 4. การเงินหรือการงาน แน่นอนถ้าเกิดสมมติเราเลือก4ข้อนี้ผมก็มั่นใจว่าเราแต่ละคนเลือกไม่เหมือนกันแต่เราต้องเรียนรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้4ข้อนี้ล้วนพบเพื่อเพียงผ่านตลอดแม้กระทั่งเวลาเองก็ไม่ได้มีตัวเป็นตนของมันทุกวันและทุกเวลามันเป็นเพียงแค่หมอกและควันจางๆแล้วมันก็มี layer ที่บางๆในการที่เราจะค้นพบว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ให้เป็นแก่นสารในชีวิตของเราเลยทุกอย่างกำลังจะมลายจางหายไปไม่มีสิ่งใดคงทนถาวรแม้ทั้งตัวเราเองหรือว่าสภาพแวดล้อมต่างๆเพื่อนของเราแฟนของเราในอนาคตเขาก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปอยู่ดีไม่ว่าเป็นสภาพใดก็ตามทุกคนล้วนอยู่บนโลกโดยที่ขาดความรู้และการตระหนักรู้ว่าเรากำลังมีชีวิตอยู่แค่เพียงชั่วคราวเวลานี้ไม่ได้เคยสอนอะไรเราไปมากเท่ากับเรานั้นได้อยู่และเพลิดเพลินกับมันไปในทุกๆวันสิ่งหนึ่งในชีวิตที่เราต้องเน้นย้ำตัวเองนั่นก็คือไม่มีอะไรคงทนถาวรความไม่เที่ยงเป็นของคู่โลกมันอยู่หนึ่งในสัจธรรมของชีวิตและเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้เลยบางทีเพื่อนก็ไม่ได้ลืมเราเพราะเขาอยากลืมจริงๆแต่มันมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป มันเลยทำให้ภาพจำนั้นเลือนลางไปตามกาลเวลาถ้าเกิดสมมุติว่าผมย้อนกลับไปในวัยเด็กแน่นอนว่ามีความรู้สึกหนึ่งที่ผมเกิดขึ้นกับตัวเองในทุกๆวันผมจะสามารถคบกับเพื่อนคนนี้ได้ไปตลอดรอดฝั่งได้นานสักเพียงใด เมื่อผมอยู่โรงเรียนนี้ผมก็ดูเหมือนสนิทกับเขาแต่พอผมย้ายโรงเรียนไปทำไมผมกลับห่างหายกับเขาโดยที่เราเหมือนเราไม่รู้จักกันเลยนี่หรือเปล่าจึงเป็นสิ่งที่เราแค่เรียนรู้ว่านี่คือการพบเพื่อเพียงผ่าน เราไม่ได้คบใครเพราะว่าเขาจะคบกับเราไปทั้งชีวิตแต่เราคบกับคนคนหนึ่งเพียงเพราะว่าเขาอยู่ใกล้เรามากที่สุดนี่หรือเปล่าจึงเป็นคำตอบที่ผมตั้งคำถามมาตลอดว่าสุดท้ายแล้วระยะเวลาในการยืนยาวในการคบหาใครสักคนเนี่ยมันคือสิ่งใด มันคือสิ่งที่เราเข้าใจหรือเปล่าหรือเราไม่เข้าใจสิ่งนั้นเลย ต่อให้เราผ่านสิ่งต่างๆมามากมายแค่ไหนเราก็จะไม่รับรู้ เพราะว่ามันก็เป็นเพียงแค่ภาพจำภาพหนึ่ง ความรัก ความหลง สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับใจของเรา ทุกอย่างเป็นเพียงแค่เหตุการณ์ที่มันผ่านเข้ามาอย่างชีวิตของเราเท่านั้นเอง ผมคิดว่าชีวิตบางช่วงตอนที่มันมีความสุขมากๆ มันอาจจะหมายความว่าภาพนั้นเป็นภาพที่น่าจดจำหรือเปล่า เป็นภาพที่บางครั้งอาจจะเอาใจเนี่ยหลงไปที่จะไปยึดติดถือมั่นสิ่งนั้น พอเรามีสติมากขึ้นเราก็จะรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ควรยึดติดเลย พอแม้กระทั่งความทุกข์หรือความสุข สองสิ่งนี้ก็มักจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่ดี นี่ความเข้าใจอันแท้จริง ต่อให้เราอายุน้อย ต่อให้เราอายุมาก ความเข้าใจธรรมะก็จะเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเราไปทั้งชีวิตตราบนานเท่านาน มันขึ้นอยู่กับตัวเรา ว่าเราจะน้อมนำความจริงได้เร็วมากน้อยเพียงใด และนี่คือโจทย์ที่ยากสำหรับทุกๆคน ไม่มีใครผิดในเรื่องราวเหล่านี้ เราทุกคนล้วนอยู่บนโลกที่มีแต่ภาระ รับผิดชอบเต็มไปหมด บางคนมีแฟน มีครอบครัว มีลูก หรือมีหน้าที่การงานที่แตกต่างจากสมัยก่อน นี่ก็จึงเป็นบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปอีกแง่มุมหนึ่งว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ย้ายโรงเรียน เราไม่ได้จากลาจากเพื่อนจริงๆ ถึงแม้เราจะมีโซเชียลมีเดียที่จะติดต่อเพื่อนได้ แต่ก็อย่าลืมว่าทุกๆคนกำลังเปลี่ยนแปลงไป เราก็เปลี่ยน เขาก็เปลี่ยน แค่เพื่อนของเราคนนี้เขาเปลี่ยนแปลงเร็วกว่าเรา แค่เพื่อนคนนี้เขามีสิ่งอื่นที่ต้องเป็นภารกิจที่เข้ามาก่อนเรา เราก็มีไม่ต่างจากเขา ภารกิจของเราบางทีอาจจะเป็นการจัดการความเหงาอย่างไรให้เป็นมิตรที่สุด หรืออยู่กับความเหงาอย่างไรให้มีความรู้สึกว่าจะลงใจมากที่สุด บางทีโจทย์ในชีวิตของเราอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่น เราจึงไม่ต้องไปเปรียบเทียบเปรียบเปยว่าทำไมเราถึงไม่เหมือนคนนั้นไม่เหมือนคนนี้ เรากำลังหนีบทบาทที่เราควรจะเป็นอยู่ และเราควรจะเล่นบทนี้ต่อไป นั่นคือเป็นโจทย์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราทุกๆคนที่เราจะมาย้ำเตือนว่า เราต้องมีสติในชีวิตประจำวัน และเราจะต้องรู้ว่าทรัพยากรที่เรามีอยู่เราจะใช้กับมันได้อย่างไร และนี่เป็นโจทย์ที่ยากจริงๆที่เราต้องฟันฝ่าไปให้ได้ แล้ววันหนึ่งเราจะเข้าใจเอง สุดท้ายนี้ทั้งนี้อย่าลืมการเปลี่ยนแปลงว่ามันมาทำอะไรกับเรา ความเหงาเป็นเสมือนเพื่อนสนิทที่เข้ามาทุกครั้ง ยามที่เราไม่มีใคร อยู่ความเหงายังมีสติ และเราจะอยู่เป็น สองสิ่งนี้ที่ผมเน้นย้ำเป็นประจำในช่วงนี้ก็คือ รู้อยู่กับอยู่เป็น สองคำนี้เป็นสิ่งที่เราผู้คนส่วนใหญ่หลงลืมกันไปในชีวิตประจำวัน และเราควรจะใช้สองสิ่งนี้เป็นคันรองของชีวิต การรู้อยู่นั่นก็คือ การรู้ว่าวันนี้เราควรทำสิ่งใด การอยู่เป็นก็คือ พอรู้เราควรทำสิ่งใดแล้ว เราก็ทำสิ่งนั้นอย่างต่อเนื่องอย่างไม่รู้สึกว่าเราต้องเป็นกังวลไปกับมัน บางครั้งการเปลี่ยนแปลงของชีวิตก็มาเหวี่ยงให้เราไปอยู่ในจุดที่เราไม่เข้าใจมันในวันนี้ แต่วันหนึ่งเมื่อเราตระหนักรู้จริงๆ เราก็จะรู้ว่านี่คือเป็นสิ่งที่เราต้องทำ เมื่อเรามองหันหลังแล้วเราไม่มีใครที่จะติดตามเรามา นั่นแหละเป็นสิ่งที่เราต้องทำจริงๆ ไม่มีใครทำแทนเรา ไม่มีใครมารับภาระนี้แทนเราจริงๆ เราจึงต้องรับภาระนี้แต่เพียงผู้เดียว เราจึงต้องฟันฝ่าอุปสรรคดับเครื่องชน ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ต้องต่อสู้ต่อไปให้ได้จนถึงยอดฝั่ง ยอดฝ่ายในสิ่งที่เราตั้งใจ เมื่อนั้นเราก็จะตระหนักรู้ว่าไม่มีใครที่จะทำสิ่งนี้ได้นอกจากตัวของเราเอง เรื่องบางเรื่องต้องใช้เวลา เรื่องบางเรื่องต้องใช้ความสามารถและข้อมูลในการทำความเข้าใจ วันหนึ่งเราจะรู้ว่าทุกอย่างที่เรารู้สึกในวันนี้ มันก็จะเป็นเพียงภาพจำ มันเป็นแค่เพียงหมอกและควันจางๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเท่านั้นเอง เราเข้าใจแบบนี้รับรู้แบบนี้ วันหนึ่งเราจะมีความสุขมากขึ้น แล้วเราจะไม่ต้องใช้เวลากับมัน ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ